ได้แล้วเนาะ เคกับเค กูกับ very good คือกันนั่นแหละวะ <laughs> กูกับเคร <laughs> มึงรู้ไผสิเก่งกว่าไผวะ <laughs> กูมันเรียนเด็กกูหังเว้าได้อยู่ <laughs> คนที่บ่รู้จักคำว่าธรรมะ คำว่าธรรมะก็คือความจริงของเจ้าของเองแหละ <coughs> คำว่าความจริงของเจ้าของเอง ก็คือรู้จริงในความทุกข์ของเจ้าของรู้จริงในสาเหตุทุกข์ของเจ้าของ รู้จริงในความดับทุกข์ของเจ้าของเองและหนทางแห่งการดับทุกข์ของเจ้าของเองเป็นว่าธรรมะ บ่ได้เกี่ยวกับว่า สิได้ยินได้ฟังมามากหรือเรียนจบป.ท.ใดก็ตามเด้ตัวนี้ อันนั้นมันเป็นความจำซื่อๆคือคือคนไปเรียนหนังสือล่ะจบม.สาม ม.หก จบปริญญาแต่ว่าบ่ได้ทำงานตามสายที่เรียนนั่นเอง ก็บ่มีอีหยัง เดียวกัน แล้วก็บ่ได้ทำงานจังซี่ ธรรมะบัดนี้เรียนรู้แล้วจำไว้แล้วแต่ว่าบ่อาจสามารถปฏิบัติได้เอิ้นว่าคนบ่มีธรรมะ ส่วนมากสิจำไปเพื่อสิชำระผู้อื่นแต่ว่าบ่ได้ชำระกิเลสเจ้าของ จำไปบ่แต่ทิ่มแทง เสียดสี สำหรับผู้เพิ่นปฏิบัติได้ บัดนี้พวกนั้นสิจับเอาแต่อันคำสูงๆศัพท์สูงๆหรือว่า ไอ้ที่ หลักการเอาหลักการมาทิ่มแทงผู้เพิ่นปฏิบัติ เอิ้นว่าคนบ่มีธรรมะ ธรรมะคนมีธรรมะจะต้องเอามาข่มเจ้าของเองได้ ธรรมะแปลว่าข่มใจ เป็นเครื่องข่ม ธรรมะนี่แปลได้กว้างเด้ เป็นเครื่องข่มใจก็แม่น เป็นเครื่องสละออกก็แม่น เป็น เป็นทางแห่งการออกจากทุกข์ก็แม่น หรือพุทธศาสนาเป็นทางเป็นเครื่องนำออกก็ถูก เป็นเครื่องข่มก็ถูกถูกเบิด เป็นว่าคนมีธรรมะมันต่างกันอยู่ คนมีธรรมะคือคนที่ โดยหัวใจ โดยกายวาจาการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันสิออกจากใจทั้งเบิด ส่วนคนบ่มีนั่นน่ะมีแต่ความจำเอาความจำไปหา ทิ่มแทงผู้อื่น ส่วนมากเป็นจังซั่น แล้วคนเฮาบัดนี้ ก็เป็นบ้า อยู่กับคำสรรเสริญ ยกย่องเป็นบ้าอยู่กับคำอิจฉา นินทาทิ่มแทงส่อเสียดกัน สรรเสริญ กับยกย่องคนเป็นบ้าอยู่นำอันนี้ ฉะนั้นพวกเฮา จงเอาธรรมะเข้าไปเครื่องข่มในหัวใจของเจ้าของให้ได้ ข่มความรู้สึกของเจ้าของเองให้ได้ เฮาจะไปเป็นบ้านำคนอิจฉาริษยาแล้วนินทากล่าวตู่ใส่ร้ายเด้ แม้กระทั่งบุคคลที่มายกย่องเฮา ตามธรรมดาแล้วอุปนิสัยของคนบ่ดี เออความดีแม่นบ่มี หรือว่า เวลาเขาเจ้าเว้าเรื่องความดีของบุคคลผู้อื่นจังซี่ ก็มักสิยกเรื่องของตนขึ้นมาแสดงให้หมู่ฟัง ทั้งๆที่ผู้อื่นก็บ่ได้ถามอันเขาเอิ้นคนอวดดี เออทั้งๆที่ดีบ่มี ดีจริงมันอยู่ในใจ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วก็นำมาใส่ได้ทันทีเลย นั่นแหละนิสัยของคนติดดี เอิ้นแม่นเขาบ่ถามก็ก็ยกขึ้นมาเว้าเด้ ลักษณะนั้นเฮาเฮาเบิ่งโลด คนที่มีธรรมะที่แท้จริงสิบ่กล่าวตู่สิบ่ใส่ร้ายผู้ใด เอออันใดผิดอันใดถูกก็รู้ไว้ในใจสิ่งใดผิดก็หลีกเลี่ยงออกมา เออผู้ใดเป็นคนพาลก็หลีกเลี่ยงออกมา ผู้ใดเป็นบัณฑิตก็เข้าหาสอบถาม เออสอบถามเอาความรู้อันนั้นอันนี้ปฏิบัติแนวใดเฮ็ดจังใด เพิ่นให้คบบัณฑิตเพิ่นบ่ให้คบคนพาลอเสวนาจะพาลานังอย่าสนทนากับคนพาล คนพาล สิบ่เคยเว้าเรื่องดีๆของบุคคลผู้อื่นแต่ว่าสิยกเฉพาะตนความดีในของตนนั่นขึ้นมาแต่ว่าหาดีบ่ได้ดอกมีแต่คำเว้า แม้นบุคคลผู้อื่นไม่ถามก็ยกย่องสรรเสริญตนเองด้วยตนเอง นะนี่คือคนพาล ส่วนคนดีจริงดีจริงๆนั่นบ่เป็นแบบนั้น <coughs> เขาสิบ่ตำหนิบ่กล่าวบ่ตู่บ่ใส่ร้ายบ่อิจฉาบ่ริษยาบ่นินทาผู้ใด ที่เป็นจังซั่น นี่คือคนดี เป็นบัณฑิต <coughs> เป็นผู้ เจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณคือการกำหนดรู้ใจตัวเองว่าสิ่งนี้เราละยังไม่ได้สิ่งนี้เราละได้แล้วสิ่งนี้ควรละเนี่ย เรียกว่ากำหนดจิต ดู ความคิด ดูความประพฤติของเจ้าของว่าเหมาะสมและก็ตรงต้องด้วยธรรมหรือยัง จึงเอิ้นว่าเจโตปริยญาณ บ่แม่นการไปกำหนดจิตดูใจผู้อื่นเด้ เห็นหลายๆหม่อง เวลา ใส่ศัพท์ก็ใส่ผิดอยู่เจโตปริยญาณคือการรู้ใจผู้อื่นบ่แม่นแบบนั้นเด้อไปแก้ไหมผู้ใดสอนออกไปแบบนั้นแสดงออกไปแบบนั้นแล้วนั่นนะ เจโตก็คือว่าจิตปริยะหรือปริญญยะนี่คือการกำหนดรู้ใจตัวเองเด้อ เจโตปริยญาณปรจิตตวิชาต่างหาก ที่แปลว่าการดูรู้ความคิดของบุคคลผู้อื่น ปรจิตตวิชาเด้อ คือรู้ความคิดผู้อื่นนั่นนะ เจโตปริยญาณคือกำหนดกำหนดรู้ใจตัวเอง ว่ากิเลสเรายังมีอยู่สิ่งนี้ควรละ สิ่งนี้อันเราละได้แล้วนี่ นะ หลายคนใส่ศัพท์ก็ยังผิดอยู่ ผิดเฮาก็แก้ไม่ได้ดอก ผิดก็แก้ไม่ได้ แต่ว่าพวกเฮาทั้งหลาย คนทำดีจริงต้องมีเครื่องทดสอบ ที่เป็นคำฮิตๆว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดนั่นแหละ คือพวกเฮามาภาวนานี่แหละ เขาก็ว่าเป็นบ้าเนาะ ก็เป็นเรื่องของเขา ในขณะใดก็ตามที่บุคคลใดที่กล่าวตู่ใส่ร้ายนินทาบุคคลผู้อื่น เออ ว่าเขาเป็นสัตว์นรกมั่ง เป็นเดรัจฉีมั่งเป็นเดรัจฉานมั่ง ในขณะนั้นบุคคลผู้นั้น ย่อมสร้างภาพด้วยจิตของตัวเองเขากำลังเป็นสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นอยู่เด้ ทุกๆคนเคยโกรธทุกๆคน เวลาเฮาโกรธบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเฮาก็สินึกคิดสร้างภาพจินตนาการให้เขาเป็นหมูเป็นหมาเป็นสัตว์เป็นสัตว์นรกให้เขาตายให้เขา เจ็บปวดในขณะนั้นน่ะตัวเองกำลังเป็น ทุกคนเคย มองย้อนเข้ามาหาตัวเองบ่ล่ะนี่แหละย้อนเข้ามาที่วันเจโตปริยญาณกำหนดรู้ตัวเองเนี่ย เออ รู้ตัวเองว่าโอ้ย ในขณะนั้นกูกำลังเป็นสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นเองนะนี่โอ้ยมันแม่นความเพิ่นนั่น ย้อนเข้ามาเบิ่งเจ้าของเองเวลาเฮาสูนในคนแม่นบ่ล่ะ ทุกๆคนเอาไปคิดเบิ่งเด้อ ฉะนั้นแหละให้นำสิ่ง ความรู้อันนี้ขึ้นมาย้อนถามเจ้าของเองเออเลยเอิ้นว่ากำหนดรู้ใจตัวเอง รู้ความคิดเจ้าของเองนั่นแหละ กำหนด เบิ่ง ยกตัวอย่าง อย่างเวลาเฮาสูนในคนนั่นแหละ เฮาอยากให้เขาเป็นหมา สาปแช่งเขาเป็นหมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายขณะนั้นเรากำลังเป็นเอง ฉะนั้นเมื่อเฮารู้จังซี่แล้วแม่นผู้ใดก็ตามที่มากล่าวตู่ใส่ร้ายนินทา เออเฮาก็ตามในขณะนั้นเขากำลังเป็นเอง นะเฮาสิไปเอาอีหยังกับคำบอกของคนอื่น จึงบอกว่านี่ คำของบุคคลผู้อื่นจะทำอะไรเราได้หากเราไม่นำเข้ามาคิด เข้าใจว่าล่ะ คำว่านำเข้ามาคิดนี่ คิดหยังคิดแล้วก็เกิดอาการพอใจและไม่พอใจสองอย่าง เออบ่ต้องไปถกไปเถียงแม้นคำสรรเสริญก็ตาม บุคคลคือศรัทธาเฮาจังซี่เขาก็สิยกย่องสรรเสริญเฮาแล้วก็สรรเสริญเกินจริงซะด้วยซ้ำไป มีฤทธิ์มีเดชรู้ใจคนจังสั่นจังซี่นี่มันมันสิเสริมไปเด้ ขนาดนั้น ดีเบิด แต่ว่าเฮาจะนำเข้ามา ถ้าเฮานำเข้ามาแล้วเฮาก็เป็นบ้านำคำเว้าคนนั่นแหละ แม่นบ่ล่ะอย่าทำหวด ก็เป็นเป็นบ้านำคำเว้าเขาเด้เออบัดนี้แนวเขาบ่ฮู้บ่เห็นกัน ดึงขึ้นมา เออ ดึงขึ้นมาเว้าให้เขาฟัง นั่นเอิ้นว่าอวดดีติดดีเห็นบ่บ่รู้โตพวกนี้ บ่รู้โตบัดนี้เขาด่าเด้ ก็คือกันศูนย์ให้เขา เออศูนย์ให้เขาได้บัดนี้เวลาเขาด่าก็ดี เออนั่นแหละสรรเสริญกับนินทาจะไปเป็นบ้านำเขา ให้อยู่กลางๆมันให้รู้มันทัน เขาด่ามาจริงหรือบ่จริงว่าง เขาสรรเสริญมาจริงหรือว่าจริงว่างอยู่ท่ามกลางระหว่างสรรเสริญกับนินทาให้ได้ นั่นแหละ บุคคลที่กล่าวตู่ผู้อื่นนั่นน่ะ เป็นบุคคลที่ไม่มีปัญญา อิจฉาริษยาทำไม่ได้เหมือนดังเขา ถ้ามีคนมาถามว่าหูยซ้ำซีกูก็เฮ็ดได้ดอกก็ว่าเด้ เออ ยิ่งตกต่ำไปเลยไปหนักกว่าเก่าเด้ทั้งๆที่ตัวเองก็บ่เฮ็ดได้แต่ว่ากล่าวเพื่ออยากเอาชนะแต่ที่ไหนได้ตัวเองกำลังจมอยู่ จมลงได้อันแบบนั้น หุ้ยไปสร้างสี่กูเฮ็ดได้ไผก็เฮ็ดได้เบิดนั่นแหละ นะ บ่ได้รู้สึกโตเด่นนะ พวกเฮาเคยเป็นบ่ล่ะ เออ ที่เว้ามานี่เจ้าของก็เคยเป็นเด้ เคยเป็น ก็สิเว้าออกมาได้นี่เฮาก็เอาประสบการณ์เฮานั่นแหละออกมาเทียบคือกัน แต่ว่าบ่ได้ร้ายแรงบ่ได้รุนแรงสาปแช่งผู้ใดดอก มีแต่คิดในใจหังบ่ไปเว้าให้ไผ คิดในใจซื่อๆดอกกูก็เฮ็ดได้อยู่หน้าซำนี้ หังบ่เคยไปเว้าให้เขา บ่ไปชักจูงชักชวนผู้อื่นมาให้เชื่อในความคิดเห็นเจ้าของเด้มีแต่นึกในใจกูก็เฮ็ดได้แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้แหละจากว่าล่ะ เออ เช่นเช่นว่า <coughs> อยากได้พระดี เอออยากได้พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยากได้พระ เทศแบบใด เฮาก็มาบวชเอาเองก็นี่แล้วเฮ็ดได้เห็นบ่ล่ะเฮาก็มาบวชเอาเองเฮาก็มาเทศเอาเอง นี่แหละเฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะ บ่ได้ไปเทียบผู้อื่นได้เอาเจ้าของเทียบเอา <laughs> เออ ดีหรือบ่ดีนั่น เลวหรือดีนั่นขึ้นอยู่กับบุคคลผู้อื่นเขาจะใส่ชื่อให้เรา เข้าใจบ่ล่ะเฮาบ่ได้ติดเด้แนวจังซั่นเออ ถ้าบุคคลศรัทธา เขาก็ใส่ชื่อให้เราว่าพระดี ต้องอย่างนี้สิเนาะ เออโอ้ย เทศดีถูกต้องตรงตามพุทธวจนะว่าเด้ นี่คือบุคคลผู้ศรัทธาเขาย่องเนาะ เออ ถ้าบ่ถูกใจมันเด้บัดนี้เออบัดนี้มันก็ว่า เออพวกอลัชชีมั่งพวกเดรัจฉีมั่งเด้ เนี่ย นั่นคือ ดีหรือบ่ดีขึ้นอยู่กับบุคคลผู้อื่นที่ใส่ซื่อให้เฮา แต่บ่ถูกใจเขา เขาก็ใส่ชื่อให้เฮาว่า เดรัจฉีมั่ง เลวมั่ง นอกรีดมั่งนั่นว่าล่ะ มันเป็นจั่งซั้นแต่ว่าในคำว่า เลว ในคำว่าดี นั่นบุคคลคนนั้นกำลังเป็นสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นเอง เฮาบ่ได้เข้ามาถือเอาเด้ จึงบอกแต่ละมื้อบอก บ่ได้มักคำย่องบ่ได้มักคำสรรเสริญเด้มักคำด่า เออมักคำด่า บอกแต่ละคนแต่ละคนโอ้ยด่ากูมาได้เถิด เออเฮาสิเบิ่งอารมณ์เฮาเข้าใจบ่ เพราะทุกคนได้ดีเพราะว่าหยังเพราะว่าคำด่านั่นแหละ เออเพราะว่ามันมีม่านมาขวางแต่ว่ามารทั้งหลายนั่นอย่าลืมนะทุกคนนะ เออนั่นแหละเป็นเครื่องหนุนปัญญา ถ้าบ่มีคำ อิจฉาถ้าบ่มีความอิจฉาถ้าบ่มีความนินทากล่าวตู่ใส่ร้ายนั่นเฮาสิบ่มีเหตุแห่งปัญญา ถ้ามีคำอิจฉากล่าวตู่ใส่ร้ายนั่นแหละปัญญาของเฮาสิเกิดขึ้น เฮาสิหาวิธีแก้ แม่นบ่ล่ะ คือพวกเขาไล่เฮานั่นแหละ ไปทางใดก็ไล่แม่นบ่ เออ เฮาก็มีปัญญาเอาไปมา เลยได้ดีเพราะว่าเขาเด้ ถ้าเขาบ่ไล่เฮาบ่ได้จังซี่เด้เนาะแม่นบ่ แต่เขาบ่ไล่ อยู่ทางพุ่นกับวัดพ่อวัดแม่กูเออกับพ่อแม่มึงก็เฝ้าอยู่หั่นอีหลี วันศีลวันพระมาก็วีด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 มาขอส่วนบุญแล้วเอาบ่ได้ เอออันนั้นเรียกกรรมทับหัวไว้ หรือว่าครุกรรมบางอย่างก็ทับหัวไว้อยู่ที่กันได้เอาบ่ได้ หนีไปอยู่โพ้นเมือง ไล่จากโพ้นเมืองอีกเออ หนีไปอยู่วัดทิพย์บัดนี้ ออกจากวัดทิพย์แล้วว่าสิเล่งไปพุ่นเด้ พูดละเด้อกูจับสายลงโค้งขึ้นพม่าไปหาอินเดียจังสิตีโค้งขึ้นมาประเทศจีนเวียดนามไหลลงมาหาลาวจังสิเข้าไทยอีกว่าซั่นก็ตายในระหว่างทางก็แล้วสร้างมัน คิดไปจังสั้นอยากอะไร ไล่ไปไล่มาเลยเกิดปัญญาเห็นบ่ ปัญญา คือคือความรอบรู้รู้แล้วสมควรว่าสิแก้ไขจังใดเฮ็ดไปจังใดมาจังใดจังสิเกิดเป็นสถานที่นั้นๆขึ้นก็เกิดความ สามัคคีกันขึ้นในระหว่างคณะเฮา จึงได้มาเป็นสถานที่ปฏิบัติของเฮาอันเป็นของส่วนโตเฮาเองแบบนี้ แม่นบ่ ก็เลยว่าขอบคุณเขาเด้นั่น พุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้โทษเทวทัตเด้ พุทธเจ้า เพิ่นขอบคุณเทวทัตเด้จากถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีวันนี้ นั่น แต่บ่มีเขาเราก็ไม่มีวันนี้มันเป็นจังซั่นมันเป็นความจริงเด้อัน พวกเฮาก็คือกันเออถ้าไม่มีเขานั่นก็ไม่มีเราในวันนี้คือกันเห็นบ่ นั่นแหละ เทศก็บ่เทศเข้าหูคนเด้เนาะ <laughs> เข้าแต่หูควาย <laughs> เออถ้าเข้าหูคนคนก็เกิดกลายเป็นมนุษย์ได้ จากมนุษย์ได้ ปุถุชนเกิดเกิดกลายเป็นอริยชนได้เท่านั้นแหละ จากเข้าหูคนเด้ แต่มีความเป็นคนอยู่นะแล้วจังเข้าสู่มนุษย์สู่มนุษย์แล้วจังเป็นอริยะได้ ได้เฮ็ดเอา เพราะว่าเทศนี่ก็มีแต่คำสอนพระพุทธเจ้าแหละ บวชก็บวชนำพระพุทธเจ้า คำสอนต่างๆนานาน่ะได้จุดประกายจากพระพุทธเจ้าปุ๊บผู้ใดก็บวช ตามพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละ <coughs> จังว่าพวกเฮา อย่าไปเป็นบ้านำคำสรรเสริญและนินทาเด้อ ให้ฮู้โลดเอาแต่ของนั้นเข้าเทียบ เวลาเฮานินทาเขานั่นเพราะว่าเกิดจากหยังคือนินทา เกิดจากความอิจฉาริษยาเนาะแต่ของบ่มีปัญญาเฮ็ดได้ แม่นว่าล่ะ เออก็นินทาใส่ร้ายกายตุกล่าวตูเขาความนั่นความนี้ยกตัวอย่างแนวบ่ดีออกมาเด้ เออเพราะว่าหยังจิตใจต่ำทรามอันนั้นมันสิไปหาเอาตั้งแต่แนวบ่ดี เออ ไปเสพข่าว เฉพาะข่าวที่บ่ดีเพื่อจะยกแนวบ่ดีนั่นแหละหักล้างของบ่ดีมันอยู่ในใจนั่นแหละแล้วมันสิยกออกมาบัดนี้ยกออกมาเพื่อสิหักล้างผู้อื่น ส่วนคนดีบ่เป็นจังซั่น <coughs> คนดีสิเสพแต่ข่าวดีมันเขาเว้าร้าย ก็สิยกแต่สิ่งที่ดีๆออกมา ออกมาเปรียบออกมาเทียบ เพื่อให้เกิดความสงบสันติ บ่ให้ขัดแย้งซึ่งกันและกันเกิดการ ประสานสมานมิตร นั่นคือคนดี ถ้าว่าบ่ฟังหรือบ่บ่ฟังซึ่งเหตุผลนี่เขาเจ้าหาวิธีออก คือออกจาก กลุ่มคนที่กำลังคุยกันอยู่ตอนนั้นแหละ ออกออกไปซื่อๆนี่ออกแล้วก็ทิ่มอารมณ์พร้อมบ่บ่นำก็มา ส่วนคนอิจฉาริษยาบ่มีปัญญาเฮ็ดได้คือเขาเจ้านั่น สิไปหาผู้อื่นอีกแล้วก็ไปเว้าความนั้นความนี้เพื่อ ให้คนอื่นนั่นเชื่อฟังเจ้าของเด้แล้วสิยกเอาแต่แนวบ่ดีนั่น เป็นเครื่องหักล้างหรือตอกย้ำเพื่อให้เขาเชื่อตัวเองเป็นจังซั่นนั่นคือนิสัยคนพาล แม่นบ่ยายสิน เรียกว่าคนพาล แล้วพวกพวกเฮาปฏิบัติมาเรื่อยๆแต่กี้ก็ได้ดีอย่างคนพาลเด้อเนาะ เห็นบ่ แล้วพวกเจ้าแต่กี้ก็เป็นบ้าคือกันนั่นแหละเห็นบ่ ธรรมมันมีค่าสูงสุดจังว่าโอ้ยเพจควายฟังว่า แม่นว่าล่ะ สิมาภาวนาแต่ละมื้อแต่ละเว้นหมอบมาลี่มาน้ำขางรถ ย่านเขาว่าบ้า เบิ่งดูหั่นไปแค่ฮอดกับคนพวก คนพาลสารเลวอันนั้น ไปให้ค่ากับเขาขนาดนั้นเนาะ แม่นหยังพวกเจ้าสรุปได้อยู่ว่าย่านเขาบ่ว่าเจ้าของดีเห็นจังว่าล่ะ เอออีบูดทั้งคัก อุ้ยจะไปทางนั้นโอ้ยนั่นว่าเด้ ไปเห็นซะน้อยเห็นซะน้อยลี่ลงได้บัดนี้ ฮอดกั้นหายใจไว้ เบิดทุกคนนั่นแหละ จะคำใดมาบ่ ตายอยู่โรงพยาบาลหรือบ่ฮะ คนป่วยขึ้นคนคนตาย เหมือนกันแหละ ย่านจ้ะย่าน ย่านเขาว่า จังเขาว่าว่าดีนั่นเองจริงหรือบ่จริงเอาไปคิดเบิ่งหม่องมันสุดเด้อ อยากไปอธิบายให้เขาเข้าใจ ว่าอันเฮ็ดนี่ดีจังซั่นดีจังซี่เด้มันบ่แม่นเรื่องเข้าใจกันได้ไงจังซี่ เพราะซั่นเพิ่นสิเปรียบเทียบไว้ว่าคนไปสวรรค์เท่ากับเขาโค คนไปอบายภูมิเท่ากับขนโค ขนโคมีอยู่เก้าล้าน เนาะ ขนโคมีอยู่เก้าล้านเส้นเด้ แต่ว่า เขามันมีอยู่เท่าใดมีสองหนึ่งเด้นั่นแหละพวกไปสวรรค์ พวกมนุษย์และสวรรค์มีอยู่เท่านั้น ส่วนไปอบายภูมิมันคือเท่ากับขนโคเก้าล้านกับสองมันต่างกันบ่เนาะ แม่นบ่ล่ะ ต่างกันกับแบบนั้นเอง บ่ซั่นก็มีพระอรหันต์เต็มโลกนั่นละเว้ยถ้ามันอันเป็นของที่ง่าย สิ่งใดที่มาที่ได้มาโดยยากนั่นสิ่งนั้นจะมีคุณค่าเด้อ คือพระนิพพานนั่นแหละเป็นของมีค่าสูงสุดจำต้องแลกด้วยทุกอย่าง จำต้องละทุกอย่างจำต้องทิ้งทุกอย่าง แลกเบิดทุกอย่างเลย ทรัพย์สินเงินทอง จังสิ แลกหยังก็ สละทานสกอน ทรัพย์สินเงินทองต่างๆ เออสละให้เป็น อาหารมั่งให้เป็นผ้ามั่ง ให้เป็นยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มมั่ง ให้เป็นที่อยู่อาศัยมั่งนี่เอิ้นว่าสละนี่เริ่มสละ เออจนถึงที่สุดสละได้แม้กระทั่งชีวิตพุ่นเด้ พระนิพพานต้องแลกแม้กระทั่งชีวิตพุ่นเด้ แต่มันบ่ได้แม่นว่าสิง่ายเด้ถ้าง่ายนั่นน่ะมันก็ไปอรหันต์เบิดโลกนี่แหละ แม่นบ่ล่ะพวกเจ้าว่า จังซั่นล่ะ จึงบอกว่าพระนิพพานนี่เป็นของมีค่าอันสูงสุดถ้าได้มาโดยง่าย ถ้าได้มาโดยง่ายมันก็เป็นกันเบิดโลกนี่แหละ จึงเป็นของยาก และพระนิพพานจำต้องแลกด้วยทุกอย่าง เป็นทางของบุคคลคนเดียวด้วย เป็นเอกะ หมายถึงว่าเป็นทางของบุคคลคนเดียว เข้าใจว่าจะต้องหวด สิไปเกิดอีกกับพระศรีอริยะอยู่บ่
บ่ค่ะ ไป
<laughs> เออ นั่นแหละ ถ้าเฮาทำปัจจุบันวันนี้ดีที่สุดแล้วคำว่าดีที่สุดคือถิ่มเบิดทุกอย่างนั่นเอง เออบ่ต้องไปกังวลในอนาคตข้างหน้าหรอก ว่า เฮาสิไปเกิดสวรรค์หรือเกิดนรก ว่าเฮาเฮาดับความอยากในปัจจุบันชาตินี้โลด ทานก็สามารถดับทุกข์ได้ ทานเราจะปรารถนาดี คือเฮาเห็นเขาปล่อยนกปล่อยปลาทั้งหลาย สัตว์นั้นได้อิสระได้พบความสุขแต่ตัวเองเป็นทุกข์เพราะความปรารถนา คิดเบิ่งเด้อทุกคนเคยปล่อยมาแล้ว อธิษฐานร้อยแปดอย่าง แม่นบ่ล่ะแม่นว่าปลา เออ คือก็ซื้อปลาเนี่ยร้อยกว่าบาทเนาะ แล้วก็เอาปลาไปปล่อยได้บัดนี้ ยกขึ้นใส่หัวเนาะ ปล่อยปลาลงไปในน้ำปลานั้นได้รับอิสระ พ้นทุกข์ จากการถูกฆ่า แต่ว่าตัวเอง กลับเพิ่มทุกข์เพราะความปรารถนา แม่นหรือบ่แม่นล่ะสาธุเด้อผู้ขาร่ำรวย นี่อันดับหนึ่งเลย แม่นบ่ครูเขต ไปไหว้พระซื่อๆก็ขอว่าสั่นบ่ลงทุนจักเม็ดตรงนะธูปก็เอาของเขาเจ้า เทียนก็เอาของเขาเจ้าเนาะ <laughs> ฮอดบ่ลงทุน เออขอเอาเบิ่งบ่ได้เบิดโลกเอาโลด <laughs> เบิดทุกอย่าง <coughs> พุทธศาสนาเฮาบ่แม่นศาสนาแห่งการขอเด้อ เป็นศาสนาแห่งการกระทำ กระทำเอาเอง คำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็เป็นไปตามการกระทำของเจ้าของนั่นแหละ แล้วผู้ใดอยากสำเร็จก็อัตตหิอัตโนนาโถได้บัดนี้ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนั่นเน้นจี้ลงมาคักหรอ ปล่อยปลาปล่อยนกให้อาหารสัตว์ ไถ่โคกระบือเพื่อสร้างบารมี นะ เป็นนั่นเป็นนี่ผลบุญนี่ หรือว่าอานิสงส์จะได้มีวิมานมั่งจะได้มีชีวิตที่เป็นอิสระไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมั่งอธิษฐานไปในชาติหน้าพุ่นละ เห็นว่าล่ะเป็นจังซั่นอีหลีเด้ พวกฟังอยู่แล้วนี่ก็นำไปคิดเด้อ พวกฟังอยู่ทางโทรทัศน์หน่อยมือถือนั่นแหละ พวกย่อโลกเขาในมือพอแห้งแล้วนี่ นำไปคิดว่าเจ้าของนั่นประสบการณ์จริงๆของเจ้าของเองในชีวิตจริงนั่นน่ะเป็นแบบนั้นบ่ เออ ให้อาหารปลาก็อธิษฐานอย่างหนึ่งปล่อยปลาก็อธิษฐานเอาอุ้ยสารพัดเนาะ สัตว์นั้นได้อิสระเป็นผู้พ้นทุกข์ จากการถูกฆ่าแต่ว่าตัวเองนั่นกลับเป็นทุกข์เพิ่มทุกข์เพราะความปรารถนาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เออเราบ่แม่นเป็นได้ดีมีเป็นแค่ชาตินี้เด้เออหวังเอาฮอดชาติหน้า เป็นหยังคือบ่มั่นใจมากชาตินี้เราทำดีแล้วนี่เราหยุดแล้วนี่ บ่ต้องไปห่วงในอนาคตเลยบ่ต้องไปกังวลในอนาคตเลยให้มันดับในชาตินี้แหละ ทานข้าวปั้นหนึ่ง ก็สามารถดับทุกข์ได้ ถ้าเฮาเต็มใจทานแล้วทานนี่เป็นสิ่งดีเป็นเครื่องประดับจิตนะ เป็นเครื่องตัดใจ เราไม่ปรารถนาอันใดอีกนอกจากพระนิพพาน เออแต่ก็ให้ทานไป มันดับล่ะ ให้แล้วแล้วไปเลยได้จะไปอธิษฐานอีก คำว่าอธิษฐาน อธิษฐานแปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมาย บาดนี้เฮาสิอธิษฐาน ขอให้รวยขอให้เป็นนั่นขอให้ได้นี่นี่ เป็นหยังคือว่าอธิษฐานตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายว่าทานนี้เป็นปัจจัยซึ่งพระนิพพานปัจจุบันชาติหรือปัจจุบันขณะนี้เถิดโลดดับละ เรียกว่าบุญอันเกิดจากการให้ทาน สงบเย็น แล้วก็จงทำให้เป็นประโยชน์เถิดบัดนี้ ประโยชน์ก็คือการอุทิศบุญออกไปอุทิศกับอธิษฐานขอมันคนละเรื่องกันเด้อแยกให้มันเป็น อุทิศบุญแปลว่าให้ ให้ส่วนบุญให้ผลบุญ ขอบุญนี้จงถึงแด่เจ้ากรรมนายเวรมั่งบิดามารดามั่ง ญาติสายโลหิตทั้งบทมั่งแล้วแต่ นี่เอิ้นว่าอุทิศ มันต่างกัน ฉะนั้นพยายามดับ ความทุกข์ในศาสตร์นี่ดับความอยากนั่นละ บ่ต้องไปทานเพราะว่าอยากอยากได้นั่นอยากเป็นนี่ให้ทานให้มันดับทานโดยบ่ต้องอยาก บุคคลให้ทานที่ไม่ได้อธิษฐานและปรารถนาสิ่งอันใดอันหนึ่ง เป็นบุคคลให้ทานแม้สมณะชีพราหมณ์ทั้งหลาย เป็นผู้หุงหาอาหารไม่ได้เป็นบุคคลผู้บำเพ็ญเพียรเป็นบุคคลผู้มีคุณแก่โลก เราจักให้ทานกับสมณะทั้งหลายเหล่านั้น เป็นเครื่องประดับจิตแห่งเราทานแล้วถ้าผู้ใดทำจิต ได้ได้ลักษณะนี้ตลอดตลอดนะ บุคคลนั้นพึงเป็นมิตรสหายกับหมู่พรหมอนาคามี เข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละแต่สั้นๆเลย <coughs> แต่พวกเฮาบัด พยายามทานเพื่อการดับทุกข์ทานหยังกะสร้างทานให้ไผกะสร้างบ่ได้บอกแต่สมณะชีพราหมณ์อย่างเดียว เออเฮาให้อาหารสัตว์นี่ นั่นคือความเป็นประโยชน์สัตว์นั้นได้กินได้อิ่มนะเป็นประโยชน์แล้ว เป็นประโยชน์แล้วนะแต่ว่าทานเป็นเครื่องตัดใจแห่งเราบุญได้เกิดขึ้นแล้วบุญคือความสงบเย็นบุญอันนี้เกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ คำว่าผู้รับสมมติว่าเฮาทานให้สัตว์เดรัจฉานนั่นแหละให้อาหารปลาให้อาหารนก หมูหมากาไก่ก็แล้วแต่เถอะนี่ บุญนั่นเกิดขึ้นที่เราความสงบเย็นใจเกิดขึ้นที่เราบ่แม่นเขาเอาให้เราได้เด้ บ่แม่นสัตว์นั่นเอาให้ได้นี่คือทานให้กับสัตว์เดรัจฉาน ต่อมากับทานให้กับบุคคลพาลทั่วไปคนบ่มีศีล คนคนบ่มีค่าของโลกคนหากินจะแต่ของเรียกว่าคนพาลคนเห็นแก่โตคนเห็นแก่ได้เห็นแก่กินอย่างที่ บ่ได้ต่างจากสัตว์เดรัจฉานปานใดดอกนะ ก็ได้อานิสงส์ส่ำหนึ่งแต่ว่าเฮาบ่ไปล่ออานิสงส์ดอก เฮาเฮ็ดเพื่อการดับทุกข์เลยดับเดี๋ยวนี้แบบเดียวกัน เป็นท่านก็ ผู้มีศีลผู้บำเพ็ญตบะความเพียร สิเป็นฤาษีสิเป็นพราหมณ์ต่างๆผู้ถือศีลแปดศีลหยังก็แล้วแต่เถอะ มีอะไรลำดับก่อน ก็เฮ็ด เขาก็บ่ได้เอาบุญให้เฮาเด้บ่ได้เอาความดับความสงบความเย็นให้เฮาเด้ แม่นบ่ล่ะเฮาได้เป็นผู้ดับเป็นผู้เย็นของเฮาเอง เขาบ่ได้เอาให้แม่นบ่พระยายศีล เขาบ่ได้เอาความเย็นให้เจ้าได้เด้เจ้าได้เอาให้เอาเองเจ้าเฮ็ดเอาเองแม่นบ่ แต่เป็นซั่นบัดนี้แม้กระทั่งว่าท่านให้โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ท่านให้พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าก็ตามบุญนั้นต้องเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ ใจบ่ล่ะเพิ่นบ่ได้เอาบุญเอาความดับเย็นให้พวกเจ้าได้เด้เพิ่นมีแต่ ผู้บอกทาง ผู้บอก อาคาตาโรตถาคโตขนาดพระพุทธเจ้าเพิ่นยังว่าแม้เราตถาคต ก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น เพิ่นบอกกับตัวว่าทานเพื่อหยังทานเพื่อการดับทุกข์อย่าทานเพื่อเพิ่มทุกข์นะ เป็นอย่างนั้น นี่แหละเข้าใจก็เข้าใจบ่เข้าใจก็ตาม เนาะ <laughs> เออ นี่แหละพอเนี่ยมานก็เห็นชัดเจนแบบตัวเออ งามบัดนี้อยากได้ขึ้นได้บัดนี้ เนาะเฮ้ย <laughs> อยากได้คืองามแท้ว่า เป็นจังซั่น ของแท้ เอาสมาทานซะ